บ่อแรกสูบเสร็จไปแล้วครับ จับปลาเรียบร้อยแล้ว นี่มาสูบบ่อที่สองครับ บ่อที่สองก็ประมาณนี้นะครับ
ปูน ปูน
อู้ บักใหญ่ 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 น่ะ
ก็วิ่ง ก็วิ่ง
ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกที่ไหน
ปลาดุกระวังนะ
ระวังปลาดุกเด้อ
อันนี้อีหยังน่ะ
สูบอันใด
แม่น ปูน่ะ ได้สองตัว เอาก็เอาล้างมือ
โอ้ย เฮ็ดอันนั้นหักความนึกชนิดก็ชีว่ามันเขาลักอ่ะ
ลูกปลาพันปลา
มันง้างบ่ออกนี่ก็เฮ็ดหัก จุ่มนั่นละลาย
ทางนี่ล่ะล่ะ เอาทางโน้นไปให้เขา ใส่ปลาคอ
ไม่โย ไม่โย มันจะขี้ตมอยู่นั่นนั่นนั่นน่ะ
เนาะ
นั่น ทางเท้าบ่ละ โดดเด้ ไปคู่บ่ เรียกไปเทสทาง อันนี้อีหยังเนี่ย
อีหยังน้ำ
อ๋อ ปูเตี้ย
มันสูบจะได้เอาปั๊มไปตั้งไว้เลย ติดเที่ยงเลย กินข้าวเที่ยงแล้วก็ลงหนองพุ่นแล้วบัดอะ
โชว์ดู อัน โชว์กัน จัดไป เด้อ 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 อุ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง
โอ้ย หลุดอีกแล้ว
เป็นหยัง อยู่ในหันละ ไปใส่ ลูกอันนี้ไงลูก
เอา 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 เอา
เอ็ม เอ็ม ตา นี่ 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 เอากระวิง กระวิงใส่ กระวิง เอาสองตัวมาจุ่มกันแล้วปะเนี่ย เอา
เอาเลย ทีเดียวกัน
เอาเลย เอาเลย
นี่แหละ
เออ ได้ไหม คิดดูได้ว่าปลาตัวนี้ไหม
นี่แหละ
ปัว
ไปแล้ว
ตัว เป็นตัวน้อย
ตัวน้อย เอาตัวนี้ก่อน ตัวน้อยมาสด เอาตัวนี้ก่อน
นั่นๆๆๆ เขาเข้าดักอะ
ไปหาเอ็มแล้ว ปลาหยัง
ว่าแม่นเขาลักจังดีๆ แต่นั่นเบิด
โอ้ ไง เอา เอา เอา
เอาให้ได้นะ
ว่าแม่นเขาเอาเชียงเฮ็ดอันนั้นแตกหัวท้อเพิ่นว่าใครเจ้าของมาเอาวะ ได้ไหม ข้างหน้า ไปท่งนาบ่เห็นเคียงเฮ็ดอันนั้นแตก
ได้ไหมคุณชาย ได้มาโชว์หน่อย
กูไปก็น่าว่าสายดูดอันที่เอาเฮ็ดไว้นั่นน่ะ เออ หักออดหลอดอะ
ได้บ่เนาะ ไทกรุงเทพจับปลา ได้บ่มา
โอ้ ใหญ่แท้ละ เอ้ย
หันหน้ามานี่
โอ้
โชว์ยกขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ใส่ผู้บ่ลงขี้ตมไม่เป็นไร
ให้ละคู่
โอ้ บ่ลงน่ะนอนฮือ ให้แล้วก็หาเอาเนาะมันน่ะปลา
คู่หน่อย
คู่หน่อย
หน่อย
คู่
นี่เด้
เดี๋ยวมันไม่อยู่เลิกแท้
เนี่ย
โอ้
ไว้
เนี่ยโยนอีกแล้ว
ลงหม่องเก่า ลงหม่องเก่า แต่มึงรอด ลงหม่องเก่า ลงหม่องเก่า
นี่ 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 ขึ้นแล้ว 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 นี่
เอาก็วิ่งบ่ เอาบ่
ครับ
โอ้
โอ้ย ก็ติดเสียกูพร้อมๆ กันแล้วนั่น เอาบ่ก็วิ่ง
มันก็วิ่งหันละ อยู่หันละ
ไปไหนแล้ว
ไปบ่เกี่ยวจับปลา
น่ะ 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 น่ะ
ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
ปลาค่อ ปลาดุก
เอาบ่ เอาก็วิ่งบ่
ก็วิ่งไปไสล่ะ
เอาก็วิ่งบ่เนี่ย นั่น
บ่ ก็วิ่งอันนึงอะ
โอ้โห ปัดไปแล้ว
เที่ย
มีกุ้ง
ปลาอยู่ในน้ำ
ปลาอยู่ในน้ำ
ไหนบ่
เดี๋ยวว่าเธอโทรถาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
นี่กล่องยัง
แม่นเท่านี้ละฮ้อนเลย ต้มปลากระแซ่บคือกันบ่ เห็ดปลาฮ้อนละใส่
นั่งกินอยู่นี่ นั่งรอมา
แซ่บไปกินรส
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกู
คนนั้นก็มันเหนียวเอาบ่
แซ่บครับ เดี๋ยวละ แซ่บครับ ครับแรกเลยละ
เขาเจ้าอยู่ในหม้อ บ่ได้เอามาด้วยเนาะ
บ่อแรกสูบเสร็จไปแล้วครับ จับปลาเรียบร้อยแล้ว นี่มาสูบบ่อที่สองครับ บ่อที่สองก็ประมาณนี้นะครับ จะน้อยกว่าบ่อแรกหน่อยนึง แต่ว่าน้ำลึกกว่าบ่อแรกครับ กำลังสูบอยู่ ใกล้แล้วครับ ใกล้สิแห้งแล้ว โอ้ เขารอบวะเนี่ย ว้า เฮ้ย มันวิ่งเด้เนาะ ไอ้ตอนน้ำที่แห้งมันวิ่ง วิ่ง วิ่ง วิ่งเข้าเด้ล่ะ ครับ เดี๋ยวสูบแห้งแล้ว รอติดตามชมครับ รอลุ้นว่าสิมีโตใหญ่อยู่บ่ บ่อก็ประมาณนี้ครับ นี่ รอติดตามชมครับ ข้างใน
<laughs>
<laughs>